ป๊าด พี่น้องเว้ย เบิ่งน้ำซีดูค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่น้ำซีแหม มึงดู แฮงคักแฮงแน่ แล้วก็งามพร้อมพี่น้อง มึงดูจ้า มึงดูจ้า ตาออนซอนพี่น้องเอ้ย ว่ามึงดู ป๊าด รอบซีบ้านริมซีนะคะ มึงดูค่ะพี่น้อง บ้านริมซี ถ่ายทำไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ตาออนซอนพี่น้องเอ้ย มึงดูจ้า ป๊าด สวยๆ เลยจ้า ดอกไม้ปลูกริมๆ ตะไคร้มี มึงดู ออนซอนอีหลีพี่น้อง ป๊าด น้ำซีเนาะค่ะเนาะ อยู่ตำบลหนองแปนเด้อค่ะเด้อ อยู่อำเภอมันจา มาเที่ยวบ้านคุณยายเนาะค่ะเนาะ เลยมาถ่ายทำน้ำซีไปให้เบิ่งเด้อค่ะเนาะ ถ่ายทำแม่น้ำชีไปให้ดูนะคะ มึงดูค่ะ มึงดู อู้ย ตาออนซอนพี่น้องเอ้ย ตาออนซอน ดูจ้ะ แม่น้ำชี นี่แหละน้ำชีอ้อม อ้อม อ้อมเบิดทั่วประเทศนี่แหละจ้ะ แม่น้ำชี จ้ะ นี่คือบ้านหนองไห จ้ะ น้ำชีบ้านหนองไหค่ะ มึงดูพี่น้อง ตาออนซอนพี่น้อง ตาออนซอน ดูพี่น้อง งามกระโดกกระเดียป๊าด ยามนั้นเพิ่นก็ใส่ตรงเลยพี่น้อง ใส่น้ำบ่แฮงจ้ะ น้ำบ่แฮงเพิ่นนี่ใส่ตรง นี่บ่แม่นเพิ่นใส่อยู่ติกว่าตรง โอ้ย ใส่อยู่ ใส่อยู่ตรงพี่น้อง มึงดู เลี้ยนใส่ลายอยู่พี่น้อง ป๊าด จ้า ดูสิคะ ตอนซ่อนโน่นนี่แหม ป๊าด ดูพี่น้อง ป๊าด ใส่ตรงพี่น้องเอ้ย ดูค่ะ มึงดู มึงดูพี่น้อง ตาออนซอน แม่น้ำชีแห่งความหลังนะคะ ตาออนซอนพี่น้องเอ้ย แม่ปองอยู่นี่ แม่ปองก็ออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ ว่า โอ้ย แม่น้ำชี ว่า โอ้ย ว่าพี่น้องเอ้ย ปลาเพิ่นก็ได้เด้พี่น้อง เพิ่นใส่ตรงกว่า ถ้าเพิ่นเอาขึ้นยามใดบุ ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเพิ่นเอาขึ้นให้เห็นแม่ปองสิถ่ายคลิปปลาไปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นใส่ตรง ตาออนซอน ดูพี่น้อง ว่า ดูค่ะ มึงดูพี่น้อง ออนซอน แม่น้ำชีพี่น้อง แม่น้ำชี ตำบลหนองแปน อำเภอมันจาเนาะค่ะเนาะ จ้า แม่น้ำชี ใหญ่ใหญ่แฮงแฮงน้ำพี่น้อง มึงดู จักว่ามันไหลไปไสดอกพี่น้องเอ้ย มึงดูค่ะ มึงดู ตาออนซอนอีหลี เป็นตาออนซอนจ้า ดูค่ะพี่น้อง จ้า ฮอดปานใดจ้า ก็ จะพาลง ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่ายทำนะคะ ฟังดูพี่น้อง เสียงน้ำพี่น้อง เสียงน้ำ ตาออนซอน มึงดูว่า จ้า เสียงน้ำ เสียงน้ำ ตาออนซอนพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู เคยเห็นน้ำซีแห้งปานนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูค่ะ ปาด ดูจ้ะพี่น้อง ถ่ายทำไปพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แม่น้ำชีแห่งความหลังนะคะ ค่ะ อยู่รอบ้านแม่สมปองเนาะค่ะเนาะ จ้า บ้านพี่น้องแม่สมปอง มายามเพิ่น นี่ก็เลยมาถ่ายทำไปให้เบิ่งกว่า อุ้ย อาดลาดเด้อคุณพี่น้องเอ้ย กว่า ตาออนซอนอีหลีจ้ะพี่น้อง มึงดูค่ะ นี่บ้านริมสวน บ้านริมสวนเนาะค่ะ ปลูกตะไคร้ค่ะ มึงดู อุ้ย งามคักงามแน่พี่น้องเอ๋ย ตาออนซอนพี่น้อง เสียงน้ำชีพวะ ไหลอยู่เบิ่ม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 อยู่พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย มึงดูจ้า มึงดูจ้า ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มึงดู อุ้ย มึงดูจ้า มึงดู แม่น้ำชีนะคะ ดูค่ะพี่น้อง ว่าดอกไม้ก็งามงาม แม่บ้านไปบ้าน นั่นหญ้า มึงดูพี่น้องว่า ดอกไม้ดอกไหล โอ้ งาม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  พี่น้องเอ้ย มึงดูจ้ะ ดูพี่น้อง ตาออนซอนพี่น้อง งามกระดอกกระเดี้ย เลาะซี่พี่น้องเอ้ย มึงดูจ้า ว่า สวยงามเลยจ้า ว่า เอ้ย พี่น้องเอ้ย มึงดู ดูค่ะ มึงดู ว่า โอ้ย อาลาดพี่น้อง ว่า บ้านริมชีเนาะค่ะเนาะ บ้านริมชีจ้า เพื่อนสนิทของแม่ปองเลยมามื้อนี้ เพิ่นสิมาเปิดคลินิก เลยเชิญให้มาเนาะค่ะเนาะ เอา คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ คอยติดตาม คอยกดเลิฟ กดไลค์ กดเลิฟให้แม่ปองในเด้อ อย่าข้ามโฆษณาเด้อจ้า เบิ่งโฆษณาให้แม่ปองให้จบๆ ไปเด้อค่ะ ขอให้ปังๆ ทุกคนเด้อ ที่เข้ามาชมเบิ่งแม่ปองเด้อค่ะเด้อ ขอให้ปังๆ ร่ำๆ รวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ